สวัสดีคุณครูทุกท่านนะคะสองห้องนี้คือห้องพยาบาลของโรงเรียนค่ะ ห้อง 132 นะคะ จะเป็นห้องพยาบาลหลักที่ครูเวรประจำการอยู่นะคะ แล้วก็ห้อง 130 นะคะ ในช่วงสถานการณ์โควิดนี้ จะเป็นห้องพักสำหรับผู้ป่วยที่มีอุณหภูมิมากกว่า 37.5 องศาค่ะ แต่ถ้าเมื่อกลับมาสู่สถานการณ์ปกติแล้วเนี่ย ห้อง 130 ค่ะ จะกลายเป็นห้องพักสำหรับผู้ป่วยหญิง และห้อง 132 จะกลายเป็นห้องพักสำหรับผู้ป่วยชายค่ะ สำหรับนักเรียนที่เข้าใช้บริการนะคะ ขอให้ครูเวรหรือครูที่เห็นนะคะ ช่วยแจ้งนักเรียนว่างดเยี่ยมนะคะ งดเฝ้าแล้วก็งดเข้าพร้อมกันหลายคนนะคะ ถ้านักเรียนมีอาการป่วยที่แบบพอจะเดินไหวอะค่ะ ถ้ามาคนเดียวก็โอเคนะคะ แต่ถ้าเดินไม่ไหวอย่างเงี้ยค่ะ ควรจะมีเพื่อนพามาด้วย แต่ว่าก็ไม่ควรจะยกโขยงกันมา นึกภาพออกนะคะ ไม่ควรจะมากันหลาย ๆ คน เพราะด้วยสถานการณ์แบบนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาเข้ามาดูกันว่าถ้ามาเป็นครูเวรพยาบาลแล้วต้องทำงานอะไรกันบ้างนะคะ เมื่อเป็นครูเวรพยาบาลแล้วคุณครูจะต้องนั่งประจำที่ห้องนี้โต๊ะนี้ค่ะ เมื่อนักเรียนเข้ามาในห้องพยาบาลนะคะ สิ่งแรกที่ครูเวรต้องให้ทำนั้นก็คือจะต้องล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ และครูเวรนะคะ จะต้องสแกนอุณหภูมิของนักเรียนด้วยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ คุณครูก็จะต้องถามอาการของนักเรียนนะคะ ถามอาการว่าอย่างไรบ้าง ถามเท่าที่เราควรจะรู้ให้มากที่สุดนะคะ และก็หลังจากนั้นก็หยิบยาให้นักเรียนไปนะคะ วิธีการหยิบยานะคะ ว่าตำแหน่งยาอยู่ตรงไหนนะคะ ตรงนี้ก็จะเขียนไว้แล้วว่าบนกลางล่างมีอะไรบ้าง อันนี้คือตู้ยาหลักนะคะ ข้างบนนะคะก็จะประกอบด้วยยาภายนอกนะคะ ยาภายนอกก็จะเป็นยาประเภทยาทานะคะ หรือยาที่ใช้สำหรับดม อย่างเช่นแอมโมเนียอย่างนี้เป็นต้น วิกอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เป็นยาทากับยาที่ดมค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นยาเม็ดนะคะ ยาเม็ด และด้านล่างนะคะ ก็คือชั้นข้างบนมันวางไม่พอก็เลยมาอยู่ด้านล่างตรงนี้ก็จะมี 3-4 อย่างด้วยกันน้ำยาล้างตา แอมโมเนีย แล้วก็ยาแก้เมารถนั่นเองค่ะ อันนี้เป็นประหลอดวัดไข้นะคะ ในช่วงโควิดเนี่ยงดใช้ประหลอดวัดไข้ก่อนค่ะ อยากให้ครูเวรทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาในห้องพยาบาลแล้วอยากให้สำรวจตู้ยา เวลาใช้ยาจะได้ใช้คล่อง ถ้าเกิดนักเรียนมีอุบัติเหตุหรือเป็นอะไรที่มันด่วนด่วนมากๆค่ะ ถ้ามัวแต่หาอยู่อาจจะทำให้เสียเวลาได้นะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นคำอธิบายในการปฏิบัติหน้าที่คือเขียนได้ติดไว้ให้แล้วนะคะ มีทั้งวิธีการใช้ยาต่างๆไว้ให้ด้วยค่ะ ตรงนี้จะเป็นโซนของอุปกรณ์ทำแผลนะคะ หากนักเรียนมีอุบัติเหตุนะคะ ก็ให้หยิบไอเนี้ยมาเลยนะคะ เพราะว่าถ้าใช้ในตู้บางทีเราอาจจะไม่สะดวก หยิบมาวางที่โต๊ะได้เลยนะคะ ทั้งตะกร้า ทั้งน้ำเกลือนะคะ แล้วก็คุณครูเนี่ยให้นักเรียนนั่งอยู่บริเวณเก้าอี้ตัวนี้นะคะ ไม่ว่าจะเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเป็นไข้นะคะ และตรงโน้นจะเป็นเก้าอี้สำหรับคนที่รอค่ะ เมื่อทำแผลเสร็จแล้วนะคะ ก็รบกวนคุณครูนะคะ เก็บทุกอย่างเข้าที่เดิมด้วยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวครูเวรท่านถัดไป จะมาทำงานจะได้มีพื้นที่นะคะ เมื่อนักเรียนใช้บริการเสร็จแล้วนะคะ รบกวนให้ครูเวรนะคะ บอกให้นักเรียน ลงชื่อทุกครั้งเมื่อเข้าใช้บริการนะคะ ปกติเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นการ ลงชื่อด้วยการเขียนมือนะคะ แต่ปัจจุบันขอปรับมาเป็นการใช้การสแกน QR code นะคะ เพื่อบันทึกการเข้าใช้บริการห้องพยาบาลนะคะ อันนี้ก็จะมีเป็นข้อมูลทั่วไปในการเข้าใช้บริการนะคะ ข้อมูล ก็จะประมาณนี้นะคะ หน้าตาประมาณนี้ จะมีในลิงก์จะมีเรื่องวันเพิ่มเข้ามานะคะ แล้วก็เวลาใช้แบบ 24 ชั่วโมงค่ะ ถ้าเป็นบ่าย 3 ก็ 15 นาฬิกานะคะ อันนี้ก็จะเป็นกรอกชื่อกรอกสกุลนะคะ กรอกชั้น กรอกอาการ แล้วก็ยาที่ใช้นะคะ ลงชื่อผู้จ่ายยานะคะ ทุกช่องเนี่ยโดยทั่วไปนักเรียนน่าจะกรอกได้ แต่ว่ายาที่ใช้บางทีเราให้ยาเด็กไปก็ บอกเด็กสักนิดนึงว่ามันคือยาอะไรนะคะ ให้เด็กเป็นผู้สแกนและเด็กเป็นผู้ลงข้อมูลนะคะ ตรงที่ชื่อผู้จ่ายยานะคะ คุณครูก็แจ้งนักเรียนนิดนึงว่า ครูชื่ออะไรนะคะ นักเรียนจะได้ลงได้ถูกต้องนะคะ ในส่วนของน้ำดื่มนะคะ น้ำดื่มสำหรับนักเรียนที่เข้ามาใช้บริการแล้วก็จะทานยาใช่ไหมคะ ตอนนี้ค่ะด้วยสถานการณ์แบบนี้อยากให้นักเรียนพกขวดน้ำมาเองนะคะ ถึงแม้ขวดน้ำจะไม่มีน้ำก็สามารถมาเติมได้ ปกติถ้าไม่ใช่สถานการณ์แบบนี้ ทางส่วนงานอนามัยนะคะ ได้เตรียมแก้วไว้ให้ แต่ว่าเพื่อความปลอดภัยมากๆในช่วงนี้ ฉะนั้นให้นักเรียนพกขวดมาเองจะดีที่สุดค่ะสำหรับคอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะคะ จะเป็นคอมที่ใช้สำหรับการดูข้อมูลว่านักเรียนเนี่ยได้ลงบันทึกเรียบร้อยแล้วยัง คุณครูเวรอาจจะแบบตอนปลายคาบอะค่ะ ที่คุณครูกำลังจะออกแล้วก็อาจจะมา refresh หน้าแล้วก็เช็คสักครั้งหนึ่ง ก็ได้ค่ะ
มากันที่ยาภายนอกนะคะ เริ่มกันที่ Counterpain เย็นกับ Counterpain ร้อนค่ะ โดย Counterpain นะคะจะใช้ทาเมื่อปวดเมื่อยกล้ามเนื้อค่ะ แล้วก็เมื่อทาแล้วจะห้ามนวดนะคะ Counterpain เย็นจะใช้ภายใน 24 ชั่วโมงค่ะ แล้วก็ Counterpain ร้อนจะใช้หลัง 24 ชั่วโมงค่ะ คาลาไมน์นะคะจะใช้ทาแก้ผดผื่นคันค่ะ โดยเมื่อทาแล้วจะให้พยายามทาหนาๆนะคะ ยาหม่องนะคะใช้ทาเมื่อโดนแมลงกัดต่อยค่ะ โดย ก่อนจะทาจะต้องเอาเหล็กในออกก่อนนะคะ หรือว่าใช้ดมเพื่อแก้วิงเวียนค่ะ แซมบักใช้เมื่อแมลงกัดต่อยหรือว่าบวมช้ำค่ะ แอมโมเนียใช้ชุบสำลีนะคะ แล้วก็ดมเพื่อแก้วิงเวียนค่ะ วิกใช้ดมแก้คัดจมูกค่ะ แล้วก็ยาทาแผลไฟไหม้นะคะ ใช้ทาเมื่อโดนไฟไหม้หรือว่าน้ำร้อนลวกนะคะ โดยวิธีทาคือต้องประคบน้ำแข็งให้แผลหายแดงก่อนค่ะ แล้วจึงจะทาค่ะ
ยาสำหรับใช้กินค่ะ
ค่ะ อันแรกเลยนะคะคือยาพาราเซตามอลค่ะ รับประทาน 1-2 เม็ดเวลาปวดหัว ปวดฟันหรือว่าปวดประจำเดือน ต่อไปค่ะ เป็นพอนสแตนนะคะ รับประทานเมื่อเราเนี่ยปวดประจำเดือนมากๆ หรือปวดหัวปวดฟันมากๆค่ะ รับประทาน 1 เม็ดค่ะ ต่อไปนะคะเป็นยาแก้แพ้ CPM ค่ะ รับประทาน 1 เม็ด เป็นโรคพวกภูมิแพ้ คัดจมูก แพ้อากาศ น้ำมูกไหลอย่างเงี้ยค่ะ ทาน CPM 1 เม็ด แล้วก็ต่อไปเป็น ยาแก้ปวดท้อง รับประทาน 2-4 เม็ด ห้ามเคี้ยวค่ะ เป็นสิคะ
ต่อไปนะคะเกลือแร่ค่ะ อันนี้จะใช้เมื่อเกิดอาการอาเจียนหรือว่าท้องเสีย มันเป็นการเสียน้ำนะคะ แล้วก็แนะนำให้นักเรียนกินเกลือแร่ค่ะ แล้วก็กินน้ำเยอะๆค่ะ เพื่อป้องกันการเสียน้ำค่ะ
ต่อไปนะคะเป็นยาแก้เมารถค่ะ รับประทาน 1 เม็ด แล้วก็รับประทานเมื่อเราเนี่ยคลื่นไส้หรืออาเจียนค่ะ แล้วก็ยาแก้ไอนะคะ จะเป็นยาเม็ดรับประทาน 1 เม็ดค่ะ รับประทานเมื่อเราเนี่ยเจ็บคอหรือว่าไอค่ะ
น้ำยาล้างตานะคะ ใช้ในกรณีที่ระคายเคืองตา แต่ว่าถ้าในกรณีที่เป็นตาแดงให้ใช้ผ้าปิดปากนะคะ แล้วก็ห้ามปิดตา แล้วก็ห้ามนักเรียนไปสัมผัสกับผู้อื่นค่ะ เจนเชียนไวโอเลตหรือยาม่วงนะคะ ใช้ในกรณีที่เป็นแผลในปากค่ะ ให้ใช้สำลีชุบกับเจนเชียนไวโอเลตแล้วก็ทาแผลในปากค่ะ
ค่ะสำหรับการล้างแผลนะคะ ก็จะมี2แบบก็คือ1ก็มาด้วยแผลถลอกที่ไม่มีเลือดออกนะคะ เราสามารถใช้น้ำเกลือค่ะ ฉีดล้างทำความสะอาดแผลให้พวกเศษดินเศษทรายออกไปก่อนได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดแบบนักเรียน อยากที่จะให้ครูทาเบตาดีนให้ก็สามารถทาได้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าทาบริเวณรอบแผลค่ะ เพราะว่าเบตาดีนมันจะมีฤทธิ์กัดกร่อน จึงไม่ควรทาในแผลเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดทาในแผลนะคะ ก็สามารถเจือจางกับน้ำเกลือแล้วก็ทาลงบนแผลได้ แล้วก็ สามารถปิดผ้าก๊อซหรือว่าไม่ปิดก็ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าควรจะปิดเมื่อที่เด็กออกไปทำกิจกรรมข้างนอกแล้วมันจะเจอสิ่งสกปรกค่ะ แล้วก็อย่างที่สองนะคะ คือแผลมีเลือดออกค่ะ แล้วก็ใช้น้ำเกลือล้างทำความสะอาดบาดแผลก่อนนะคะ ให้ไม่มีสิ่งสกปรกตกค้างอยู่บริเวณแผลค่ะ แล้วก็ใช้ผ้าก๊อซนะคะ กดห้ามเลือดเอาไว้ ถ้าเกิดเลือดยังไม่หยุดไหลหรือว่าไหลเยอะ แล้วก็ใช้ผ้าก๊อซอีกอันแปะทับเพื่อกดห้ามเลือดไปเลยค่ะ ไม่ต้องเอาแผ่นเดิมออกมา แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ แล้วก็ใช้แอลกอฮอล์เช็ดรอบแผลค่ะ อย่าเช็ดลงในแผลนะคะ เพราะมันจะกัดกร่อนเหมือนกัน แล้วเราก็สามารถใช้เบตาดีนหรือว่าไม่ใช้ก็ได้ค่ะ เช็ดรอบแผลเหมือนกัน แล้วก็สามารถปิดผ้าก๊อซได้ค่ะ ถ้าเกิดเป็นแผลพวก มีหนองอะไรค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นแผลที่ไปโดนเหล็กหรือว่าสิ่งที่มีสนิมขูดมาก็ควรแนะนำให้เด็กไปหาหมอเพื่อฉีดยาบาดทะยักด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สุดท้ายนะคะ หลังจากที่ครูเวรได้ปฏิบัติหน้าที่เวรเรียบร้อยแล้ว ก็อย่าลืมลงชื่อกันนะคะ ว่าได้มาทำเวรเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะมีตารางที่ให้ลงชื่อค่ะวางให้บนโต๊ะ แต่หากวันไหนที่ติดธุระจำเป็นจริงๆนะคะ ก็ขอรบกวนให้ครูเวรนะคะ มาเซ็นย้อนหลังหรือเซ็นก่อนล่วงหน้าก็ได้บนช่องของชื่อของตัวเองอะค่ะว่าติดธุระอะไรนะคะ รบกวนแจ้งรายละเอียดด้วยนิดนึงนะคะ ว่าติดอะไรบ้างนะคะ ถ้าลาป่วยก็มาเขียนย้อนหลังก็ได้ค่ะว่าลาป่วยทางตอนที่วิเคราะห์ข้อมูลจะได้ทราบค่ะว่ามีคุณครูลาป่วยหรือว่ามีใครไปไหนทำอะไรจะได้ทราบกันค่ะ ในช่วงสถานการณ์โควิดที่มีการเรียนระบบ A B A B แบบนี้นะคะ มีข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ จะมีนักเรียนนะคะ มาคอยช่วยเหลือพวกคุณครูนะคะ ตลอดเวลานะคะ หากคุณครูมีธุระปะปังที่จำเป็นจริงๆนะคะ ก็สามารถแจ้งเด็กๆว่าฝากคาบไว้ได้นะคะ แต่นั่นแหละค่ะ รบกวนคุณครูมาเขียนในใบบันทึกนิดนึงว่า มีธุระอะไรนั่นแหละค่ะ แล้วก็ถึงแม้ว่าจะฝากคาบไว้ได้นะคะ แต่ถ้าคาบนั้นมันก็คือคาบความรับผิดชอบของเรา หากมีเหตุการณ์อะไรที่เกินกว่าที่นักเรียนพยาบาลจะตัดสินใจได้นะคะ นักเรียนพยาบาลก็จะมีสิทธิ์โทรไปหาคุณครูนะคะ เพื่อ แจ้งหรือขอข้อมูลเพิ่มเติม หรือขอการตัดสินใจนะคะ จากครูท่านนั้นนะคะ อย่างเช่นไปโรงพยาบาลดีไหม หรือว่าครูคะช่วยแจ้ง โรงพยาบาลให้หน่อยประมาณนี้ค่ะ คือถ้ามีอุบัติเหตุฉุกเฉินอะไรค่ะ สุดท้ายแล้วก็จะเป็นหน้าที่ของคุณครูนะคะ หน้าที่ของคุณครูที่รับผิดชอบเวรในคาบนั้นค่ะ โอเค อยากให้เข้าใจจริงๆนะคะว่าการมาทำหน้าที่เวรพยาบาลเนี่ยมันก็คือหน้าที่หนึ่งของครูค่ะ เหมือนกับการที่เราเป็นครูประจำชั้น เหมือนกับการที่เราเป็น ครูประจำชุมนุมนั่นเองค่ะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ